อันที่เห็นเป็นขาวๆนี่ก็คือสตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวจะพาชม ไอ้ที่กางต้องกางมุ้งไว้เพราะว่ามีนกนะคะมา กินผลสตรอเบอรี่ของเรา อันนี้จะเป็นสายพันธุ์ จากออสเตรเลียนะคะ เป็นลูกใหญ่ เรามาทดลองปลูก ในบ้านเราดูว่าจะออกไหม แต่ผลปรากฏว่า ก็ออกผลผลิตอยู่นะคะ แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้เป็นพันธุ์พระราชทานนะคะ เป็นพันธุ์บ้านเราก็ผลผลิตก็ออกดีอยู่ แต่ตัวที่ สายพันธุ์ต่างประเทศที่ออกก็น่าจะเป็นตัวนี้นะคะ นี่ก็ออกอยู่ นะคะ ก็มีลูกให้เห็นอยู่นะคะ แต่ลูกจะใหญ่หรือเปล่าต้องรอดู เพราะว่าเราปลูกในกระถางเล็กๆ ในถุงเพาะขนาดเล็กๆนะคะ สี่นิ้ว ไม่ถึงด้วยประมาณสองนิ้ว สองนิ้ว สามนิ้วนะคะ มันก็ออก นางก็ ก็ผลผลิตก็ออกดอกออกลูกออกผลให้เห็นโอเคอยู่นะคะ สวยงามอยู่นะคะ อันนี้ที่เห็นเป็นสีเหลืองนี่มุมกล้องนะคะ ไม่ใช่มุมแสงของกล้องนะคะ จริงๆ จริงๆแล้วก็คือสีเขียวนะคะ เอ๊ะ แล้วทำไมปลูกแล้วเหลืองอย่างนี้ จริงไม่ใช่นะคะ ก็ เขียวสวยงามอยู่